ก็กราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบียร์ Fishing Relax วันนี้ก็มาอยู่กันที่คลองสาม คลองสุเหร่าอันตักฟาหรือชื่ออะไรสักอย่างแหละผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะเห็นโปรเจเปล่าโปรเจซุ่มอยู่นู้นครับเดี๋ยวต้องเดินไปหาหน่อยครับผม ตอนนี้ก็รอพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟอยู่คลองสามเหมือนกัน แต่อยู่โซนบ้านน้องม่อนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบเท็กซัส กับเหยื่อ SFR LURE นะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นทดลองอยู่นะครับยังไม่เสร็จ ยังไงวันนี้เรา จะได้ตัวกันมากน้อยแค่ไหน ก็รอติดตามชมได้เลยครับ <coughs> สวัสดีครับ ครับโปรเจมาแล้ว ว่าตัวใหญ่เล่นขาดไปนะครับติดข่าย โอเคก็มาแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นของผมที่เล่นอยู่นะครับวันนี้ก็เล่นกับคัน Rapala Red Darter นะครับ 4-8 weight อยู่ 4-8 น้ำหนักก็ <coughs> น้ำหนักเหยื่ออยู่ประมาณ 2-10 กรัมนะครับ รอกก็เป็น Alpha Air รอบ 7.2 นะครับผมสายที่ใช้ก็เป็น Duraking Sensation ถัก 8 สายหน้าก็ประกบกับเบ็ดเบอร์ 2 เหยื่อ SFR LURE ครับเล่นเป็น Texas Rock Stopper หน่อย โอเคครับ ไปเราไปลุยมาดูผลงานกันดีกว่า จะได้ตัวกันหรือเปล่า ฝั่งนู้นเหรอ เงียบเลยฮะ เดี๋ยวขอใต้ต้นมะม่วงหน่อยดิ สวยลอกสวย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกระชากไปแล้วกระชากไปแล้ว เฮียคาย เฮียแม่งกระชากคันไปเลย แม่งกระชากคันไปเลยอะ เฮียทีเดียวเองเหรอ บ้านะ
น่ามีชะโดนะ
นั่นน่ะดิ มาไม่ถึงมั้ง
ชะโดไม่น่ากิน
เอาแล้ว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  ว่ายย้อนด้วย เอ้ย เย้เค โอ้ ตัวแรกก็หลุดเลย
เหมือนกัน
ประเดิมไม้แรกครับต้องฟู่ก่อนครับ โดนตรงไหนท่าน
ไอ้ไผ่
อ๋อก็ที่เดิมเหรอ
เออ ครึ่งอย่างเงี้ย ครึ่งแขนนี่ เห็นข้อแดงๆตีใส่ไปเอาเฉยเลย นี่มันจะไม่เอา หัวร้อนเลย ไปเดี๋ยวไปคลองสามกันดีกว่า หาจานกันดีกว่า เมื่อกี้เดินยอมลงทุนเดินไปเอาไม้เขี่ยแม่งคิดว่าติดข่ายอยู่ไม่ติดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
เบ็ดอะตัวเบ็ดกับเหยื่อน่าจะคาปากไปทิ้งไว้แต่ลูกปัด แม่ ขาดช็อกอะ ดึงล้างไว้แม่งขาดช็อกเฉยเลย เรื่องปลามีซ้ายเลยคันแม่งแอคแม่งลงสุดเลย เอาไม่ขึ้นด้วยเรื่อง
จบกัน เอาไม่ขึ้น
มันไกล ได้แต่ล้างไว้ไง อัดแล้วไม่มา แล้วเสือกไปจางตอเข้าข่ายเขาอีกเรียบร้อย
เรียบร้อยดิครับโดนขายก็เรียบร้อยดิครับ
เข้าเบ็ดเข้าเรื่องเลย ไม่ค่อยชอบเลยอย่างเงี้ย นี่มันไปไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไม่ได้หรอกทางมันตัน
อ้าวเฮีย
จบสายฟลิปไม่ออกหรอก
เข้าไปได้ไงวะอ้าว
ตาเบ็ดเปิดอะเด็ก โอ้ยสัตว์ชักเกอร์โอ้ยเหี้ยแม่งตัวงี้
<laughs> ตรงไหน
นี่ข้างหน้า
<laughs>
เจ้าตัวดำเมี่ยมเลย เย็ดเค กลายพันธุ์ขนาดนี้แล้วเหรอวะ
นี่แหละที่เขาสาเหตุที่เขาไม่เลี้ยงกันออกไปใต้สะพานหน่อย
นี่ไง แม่งไม่ออกเว้ย
ถ้าออกนะ เต็มถังอะตัวเดียวอะ
ไม่ได้รอเลยล่ะ เรามองหลัง หลอนแต่เช้าเลย ลงถ่ายไว้แล้วลงทิ้งลงไม่เก็บ ไม่น่าตกกระบาล ช็อกแม่งก็หวานเกินเฮีย เดี๋ยวนะครับ
เอาน้ำเย็นกินมาเนี่ย
เอาให้ เดี๋ยวมา หมดเฮ้ยหางปลาอะไรปลาสวาย
จ่าก๊อฟสวัสดีครับนี่ครับจ่าก๊อฟมาแล้วสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ได้รวมกันสักที
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกระตึกกระกัก
มาเจเลยครับ
ครับจ้าสวัสดีครับ
โอ้ยเจอ
อ้าวอาบู ได้ข่าวว่าไปนู่นมาสุเหร่า ไปอย่างนี้พี่ก๊อฟพูดจะหาว่าโกหก ใต้ซุ้มไผ่ที่นเบียร์เคยได้ตัว งัดออกมาแล้วมาเจอมือดีวางตะข่ายไว้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยล้างไว้ให้ปลามันดิ้นให้หลุดตะข่ายเถอะไม่หลุด เกมเลยผม ตัวแรกของวันด้วย เกมแต่เช้าเลย
ผมก็วัดหลุดเลย
เบียร์เขาห้าววัดลอยขึ้นมาหลุดจ้า
น้าใช้ปลายางอะไรครับน้า
ไปยางใบตองครับ
<laughs>
ชื่นใจเลย เจอของเย็นหน่อย
แช่แดมแช่แดม กัดเหรอ บีมกัดเว้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่เบียร์พี่เบียร์
มาแล้ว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  ฮัก <laughs> โอ้โห น้องบีมได้นะครับ ไม่ธรรมดา แอบตีงอกแงกงอกแงกงอกแงกแม่งเอาเลยเว้ย
มันเห็นปัดเปล่า
โอ้ แกงปัดแดง ไหนลองบ้างสิขอลองบ้างสิ
ผมมีคนหลายตัวพี่หางานทำ
กัดไหมพี่เบียร์ตรงนี้
กัดแล้วทีนึง
ใหญ่ไหม ใช่ตัวใหญ่ตรงนั้นบอก
ไม่ใหญ่หรอกตัวเดียว
ผมวัดมาเป็นโลอ่ะถามพี่เบียร์ดิ
เนี่ยพี่ดึงขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเหมือนตอนนั้นเลย ดิ้นปัวปัวหลุด
ถามพี่เบียร์ดิคันเกือบหักอ่ะ
เดี๋ยวถ่าย ถ้าคันนี้หักไปนะเบียร์เลิกใช้คัน UL บอกเลย แม่ก๊อฟได้กี่ตัวแล้ว20อุ้ย เยอะไป
คนละ8-9 ตัว
โอ้ โอ้ย
พอก่อน ไว้ก่อน กูก้มนานแล้วแม่งเวียนหัวแล้ว
อ่ะติด ตายผักบุ้ง เราก็คิดว่าติดผักบุ้งก็เลยงัด
<laughs>
เย้เค พองัดแม่มันหลุด
เก็บใบไม้ใบหญ้า
ไปลองขา
ไม้นี้โดนแน่นอน
อย่าให้เขาพูด พูดเมื่อไหร่แม่งเป็นโดนอ่ะ ใช่ปะคำพูดอาถรรพ์ แม่งผมกำลังเปิดกล้องอยู่เลยวันนั้นนะเจบอกเนี่ยเดี๋ยวตีไปแม่งต้องแดกคากล้องชัวร์แม่งชัวร์จริง
ผมรู้ไปเลย คากล้องกันเลย
เอาแล้วครับเอาแล้ว ไม่รู้อยู่เปล่านะ อยู่ไว้ครับอยู่ด้วยครับ สับดีครับโอ้ยหลุด ไม่รู้โดนตัวเบ็ดหรือเปล่า แม่งเอ้ย ต้องส่งให้เกินเลยมั้งเนี่ย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาแยะใช่อีกแยะ
นิ่งแล้ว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 
นี่โดนโอ้โห บอกแต่เด็กๆวัดเบาๆ
เย็ดเค
ถ่ายรูปไหม
ตัวคนเล็กเลย <laughs> โอ้โห กัดดุมาก
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายดิ
นี่ดูของนะเจนี่ยกเฉยๆเลย
แรงหรอกปลามันตัวเล็ก มันก็เลยปิว
ปลดนะจ๊ะตัวนี้ไม่เก็บ
โอ้จะใครจะเก็บ
<laughs> กินไม่ได้ <laughs> ตัวแมงเล็ก
แล้วมันกัดแรงด้วยนะ
แม่งกัดซ้ำแล้วดึงสองทีเลยอ่ะ
เจมาดึงคันให้หน่อย
บีมเขาให้ตกปลาไม่ได้ติด หลุดยัง
อ้าวไอ้เหี้ยแปะดินเลยอันนี้
เป็นเหมือนนักกอล์ฟอีกแล้วอ่ะ เมื่อเช้านี้นักกอล์ฟก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ
ต้องเอาคันเบ็ด
เคลียร์กันเคลียร์
เนี่ยคันผมแข็งแล้วคันผม
เออเคลียร์ให้หน่อย
แขนสั้นอ่ะ
ตายเลยไหมเนี่ย อ้าวหัวปักดิน <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งพุ่งมาเป็นจรวดเลย ได้เรื่องอีกแล้วแบดโบเกอรี่ ผมไม่รู้นะว่าแม่งซื้อที่ไหน
เอาแล้วไปเอามาจากไหน
ฮะ
คือขโมยเข้ามา
สั่งรวมๆมามันมีไงเขาโละ <laughs>
ไม่ดูอ่ะ
ว่ายย้อนไปวะเนี่ย
รู้
ได้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ว่ายว่าลูก เฮ้ย ตรงนี้อีกอัน
คันไม่แข็งด้วยอ่ะดิ
โอ้โหแม่งติดเลยอ้าว เฮีย หลุดแล้วหลุดแล้วได้แล้ว วู้ฮู้ SFR LURE ได้เรื่องแน่นอนจ้า <laughs>
กัดเหมือนใหญ่อะ
เออกัดดึงเห็นคันพี่โดนดึงใช่ไหม
เห็นดิ โอ้แบบ
อ่ะถ่ายหน่อย
เลย
โอ้ เป็นโลเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เจ้าของเจใหญ่จริง
ไม่อีก4 ปีอะเป็นโล
<laughs> สี่ปีเป็นโล ครับ
โอ้โหติดมุม
ติดมุมปากแบบสวยๆเลย
บีบเงี้ยงด้วย
สุดยอด ไม่หลุดได้ไงวะ
นาเจกลับบ้านแล้วมั้งเลือดเจใหญ่อะ
<laughs> เจหัวร้อนอยู่
ไม่ร้อนแล้ว
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เย็นแล้ว
ตัวยังใหญ่
ได้แล้วพี่เจ
นี่
น้องเจมส์ได้อีกแล้วครับ
เราต้องตกไปด้วยกัน
ตัวแรกจะบอกว่าโอ้โหน้องเจมส์ได้อีกแล้วฝีมือสุดๆตัวสองอ้าวมาแล้วครับตัวสาม
มาอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว <laughs> มาดิ มาอีกแล้ว
เต็มคอ
ไม่มือสั่นอะ
เอาสั่นเครื่องสั่น
จานขอดูติ่งในคอหน่อย
เอาไม่ออกด้วย
ลึกจัดครับเอาออกแล้ว
ออกแล้ว โอ้โห
เหลืองอ๋อยเลย
พี่ก๊อฟชอบกบครับผม เอาแล้ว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 
เอาละ
เอาแล้ววับปึ๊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 บ
ติด
แล้วจะลงยังไง ฮะ
อยากบอกว่ากูแย่ช่องผิด <laughs> จริงๆกูต้องแย่ช่องนู้นแล้วลอยมันออกมามึงเสือกไปแย่ช่องแคบ
ว้าว
แงบ
ขอลองจับ
โหพี่ก๊อฟโคตรชอบกบอะ ลูกรักเขาก็เลยเนี่ยกบเนี่ย
เอาปลาไม่ได้ได้กบกูรอด <laughs> กูรอดเฉยแชมป์ครับผม
SFR LURE
เนี่ยแดกยันกบอ่ะ
กบก็ชอบกินนะครับผม
ตะแคงเกี่ยวป่ะนี่
แต่ไอตัวนี้มันดีนะไอตัวนี้ไม่ค่อยขี้บ่น
ตัวนี้ไซส์สวยอ่ะ
อ้วนตับเลย
สวยอ่ะ
ตาแม่งแบ๊วไปอยู่ด้วยกัน
ดีนะเห็นนะก็เป็นคนชอบกบ
มันไม่ปวดหรอกเพราะว่าพี่บีบเงี้ยงไว้
ดีไม่หลุด
สุดยอดเลยตัวนี้
อุ้ยแน่นี่แน่นี่
นี่ไงเยี่ยวด้วย
ถีบใส่กูด้วย
แน่ นี่แน่
แอลแอลแอล
เอวเอว ชอบเสียงมันร้อง
แม่งด่ามันบอกเยี่ย
ก็วันนี้ผมมีเวลานิดหน่อยนะครับ บ่าย 2แล้วต้องกลับ ก่อน เดี๋ยวนะก๊อฟกับน้องๆไปตกกันต่อ นี่ครับจานก๊อฟ ของเล่นเขาแหละ ชอบเลยกบอ่ะ
ปิดคลิปปิดคลิป
เอาตัวปิดคลิปให้ด้วยเป็นกบ ไม่ใช่ปลานะครับ กบ โอเคเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เสียงเขาดีนะเนี่ย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ